เอาวันนี้ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ZEKKER ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนมาทำเผ่า Draco V4 หรือว่าเผ่ามังกร V4 นั่นเองนะครับทุกคน หลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมได้ไปฟาร์ม mastery นะครับแล้วก็เก็บดาบแล้วก็เก็บปืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็พร้อมกันที่จะทำเผ่ามังกร V4 นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันครับผม let's go ตื่นเต้นแล้วฮะ โอเค ซึ่งขั้นตอนแรกที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะครับทุกคนก็คือ วันนี้นะครับเราจะมาหนึ่งเลยก็คือเราจะทำ Frozen Hydra Island นะครับ หรือว่าเกาะน้ำแข็ง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทางไหนแล้วเนี่ยเอาทางนี้ โอเค คือเราจะมาทำ Frozen Hydra Island นะครับ ก็คือจะทำเกาะน้ำแข็งเป็น ไม่ใช่ทำเกาะ Hydra เป็นเกาะน้ำแข็งนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งโอเค อันนี้คือขั้นตอนแรกนะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะไปหาเอ่อ prehistoric นะครับ Island หรือว่าเกาะลาวานั่นเอง เพื่อทำเผ่ากันนะครับ นี่ผมเข้าใจถูกไหมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ มีอยู่สองภารกิจประมาณนี้ที่เราจะทำในวันนี้นะ ซึ่งการจะทำ Frozen Island เนี่ยเราก็ต้องไปล่าลิเวทานกับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมก็รอปาร์ตี้อยู่นะ กว่าจะหาได้ทุกคน เราต้องหาปาร์ตี้ไปล่าลิเวทาน ซึ่งผมไปหาใน Discord นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะมีปาร์ตี้ล่าหรือเปล่านะครับ มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน เดี๋ยวรอคนก่อนนะครับผม ต้องรอคนก่อน โอเค เจอแล้ว Let's go ครับผม ไป ลุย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 เอ้า มีคนออก อะไรกันครับเนี่ย มาทุกคน เฮ้ย รอตั้งนาน มาแล้วครับริวิทาน เทวาอาสันเขาให้ ชึบ จึ๊บ เรียบร้อยหนึ่งหางครับ อืม หลบหน่อยเพื่อนหลบหน่อย เรียบร้อยครับ หาง เทวาอาสัน ชึบ เรียบร้อยครับเหลือหัว ตึบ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  เปลี่ยนดาบแล้วนะครับ ระวังระวังระวัง ไปเอาก่อนครับ ไปเอาเรือก่อน โอ้ติดหางมัน โอเค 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 จึ๊บ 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 เรียบร้อย โอเค ไหนไหนหัวใจอยู่ไหน เร็ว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  รีบขับดีเพื่อน เออ ไป let's go นะครับทุกคน ได้แล้วได้แล้ว ฮ่าฮ่า เจอเออ มาแล้วครับอืมพี่พาหัวใจกลับมาแล้วอ้าวเฮ้ย น้ำตกอ่ะ น้ำตกต้องไปด้านหลังนู้นนะครับ ไปไปเพื่อนไปไป ทำให้เรือมันกระตุกกระตุกครับ อื้อหือ นี่น้ำตก let's go ครับผม ชึบ ไป เลี้ยวเลย Frozen ชึบ Let's go ไปครับ ปึ๊บปึ๊บ บินขึ้นไป บินขึ้นไป การขึ้นไปด้านบนนะครับ มาตรง ดราก้อนวิสาดตรงนี้นะครับ เราสามารถจุดได้เลยเหรอ เพื่อน เออ จุดได้เลยนะ ปึ๊บ นี่นะครับ ถ้า mastery ของเราครบนะครับ สองชิ้นนี้เราก็สามารถจุดแล้วก็ประตูก็เปิดเลยนะครับผม Let's go นี่ด้านล่างก็จะเป็นโคตรเท่นะครับ เหมือนเป็นสุสานมังกรเลยวันนี้ ทำการ interact เลยครับ Your journey is near. การเดินทางคุณก็จบแล้ว Complete Final Trial นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกาะภูเขาไฟนะครับ ที่เราต้องไปทำ Trial กันในวันนี้นะครับทุกคน โอเค มันก็จะมีประตูอยู่ตรงนี้นะ หลังจากเสร็จ Trial แล้วเราก็ต้อง ไม่ใช่ หลังจากเสร็จภารกิจภูเขาไฟนะครับ เราก็เดินเข้าไปในประตูนี้ เราก็จะสามารถทำ Trial ได้นั่นเองครับผม Let's go yeah เราทำได้ครับ เราทำได้ โอเค ภารกิจต่อไปของเราก็คือการไปเกาะไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลยกู ภารกิจของเราก็คือการไปเกาะ Volcano Island นั่นเองนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บนเรือเรียบร้อยนะครับ ขณะนี้ผมกำลังออกตามหาเกาะ Volcano นั่นเองนะครับ เอ้ยเพื่อนหยุดทำไมเนี่ย โอเคมากับคนคนหนึ่งนะครับ ชื่อ Not Ours นะครับ โอเค อันนี้ผมก็ไปตามหามานะครับทุกคน ลุยลุยเพื่อน ขอให้เจอโดยเร็วนะครับ Let's go let's go โอเค เจอแล้ว โคตรไวนะครับ เรียบร้อย Let's go let's go ไปลุยกันเลยครับ กดเลยเพื่อน Let's go ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดีเราก็มายืนชิลอยู่บนแถวนี้นะครับ รอดูว่า มีอันไหนหรือเปล่า เราต้องทำการอุดไปนะครับ ไหวชิวไหวชิวไหวเปล่าเพื่อนไหวเปล่าอีกสองนาทีครับผม แล้วก็วิ่งเลาะไปนะครับ อีกสี่สิบเอ็ดวินาทีไม่มีอะไรแล้วนะครับ หรือเปล่าตรงตรงนู้นมีอยู่ ไม่โดนอีก โอเค ช่างมันนะครับ ไป let's go เก็บไข่นะครับ ไปละปึ๊บ ไปทำ trial กันนะครับ เราก็จะเดินมาประตูตรงนี้นะทุกคน ปึ๊บ จากนั้นก็เข้าประตูเลยนะครับ นี่เขาก็จะพาเราวาร์ปมาที่หนึ่งนะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมที่จะเริ่มเนี่ย ให้ทุกคนกดที่แป้นสีขาวตรงนี้นะครับ โอเค พร้อมไหมทุกคน Let's go ครับ ตึ๊บ interact ไป แล้วขึ้นตรงนี้ โอเค สบายสบายชิวๆนะครับ ลุย ไป ตึ๊บ ลุยลุยครับ บินขึ้นมาด้านบนนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ใจเย็น ใจเย็น ฮึบ ยืนนิ่งๆก่อนนะครับ จังหวะที่ลาวาขึ้นมา ชึบ โอเคเรียบร้อย ไปโนะ ตึ๊บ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 ชิวๆครับ ชิวๆ ไม่ถึงแฮะ โอเค ทำการจุดตะเกียงครับ แล้วก็ลงไปเอาต่อนะครับ เอาสีเหลืองไป ปึ๊บ ไป ชึบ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  ขึ้นมาตรงนี้ ไปโซ่เลย อยู่นิ่งครับ นิ่งๆ ต่อไปเดี๋ยวผมไปนู้นนะ จึ๊บ โอเค มาตรงนี้ ชึบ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  ตึ๊บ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  ปึ๊บ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ ถึงไหม โอเค ถึงอยู่นะครับ ขึ้นไปเลย จุดสีเหลืองครับผม โอเค เหลือสีแดงฮะ สีแดง สีแดง ชิวๆครับ ชิวๆ เวลาเหลือเฟือนะครับ มา ลาวาน่าจะใกล้มาแล้ว ปุ๊บ นิ่งๆ นิ่งๆ โอเค ชิลครับผม ไปนู้นเลย ถึงไหมเนี่ย โอ้โหย โอเค ไม่เป็นไร ตึบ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  ไม่ถึงฮะ ชิวๆนะครับเวลาเหลือๆ ขึ้นมาบนนี้ก่อน โอเคเหลือหนึ่งนาที เรียบร้อยครับผม จุดไฟเลย นี่แค่นี้ก็ เราก็ได้ วี สี่ แล้วนะครับ มาทำการเข้าประตูไปนะครับ Let's go อุ้ย โคตรเท่ กด E interact ไปเลยนะครับ ทำไม interact ไม่ได้เนี่ย บั๊กเหรอ <laughs> ตึ๊บ อ้าว โอเค มาแล้วนะครับ เราวาร์ปมาที่ไหน Shoot Empire the Place เดี๋ยวกดออกก่อน โอเค กดคลิกเข้าไปครับ ปึ๊บ มา เราเลือกเป็น Upon Transform ก่อนนะครับ อันนี้ก่อนเลย เรียบร้อย ต่อไป Unlock Tier สอง Tier สาม อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถ เลื่อนขั้นได้อีกนะ ก็คือไปทำแบบเดิมนั่นแหละ Come back when you complete the trial again นะครับ ก็ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน มันต้องทำอะไรอ่ะ Upon come back when you try complete the trial again นี่ผมไม่แน่ใจนะ ว่าเราต้องทำอะไรก่อน เดี๋ยวมันต้องแปลงร่างก่อนไหม ถึงจะมาไอ้นี่ได้ ถึงจะไปทำ trial ต่อได้นะครับ นี่ตอนนี้เราก็มีหลอดเผา วี สี่ แล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมลองแปลงร่างแถวนี้ดู โอเค ขอบคุณนะเพื่อน thank you thank you เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองแปลงร่างก่อนนะครับ ไปไปไปแปลงร่างที่นี่ดีกว่า เอ่อ มีคนอยู่ด้วย ขอไปแจมนิดนึงนะ ปึ๊บ จึบจึบจึบเดี๋ยวเรามาดูตอน transform กันนะครับ ว่าจะเท่ขนาดไหน อืม บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ เผ่านี้ จึบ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 อีกนิดเดียวนะครับ โอเคได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้ว ลองแปลงกันดูเลยครับ เฮ้ย ไหน ฮึบ นี่เป็นออร่านะครับ แต่นี่มัน มัน โคตรเท่ครับ โอ้โห อย่างเท่อะ นี่ เป็นไงทุกคน รู้สึกว่าจะบินเร็วขึ้นด้วยหรือเปล่า ฮึบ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  อ๋อ เป็นวงแหวนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ในที่สุด <laughs> โคตรตึงครับผม เดี๋ยวก็ผมขออนุญาตไป แปลงร่างอีกสัก ประมาณสามรอบแล้วกันนะครับ แล้วก็ค่อยกลับไปดูที่ ไอ้ดราก้อนนะครับ อะไรอะ โอเค ครบแล้วนะครับ ทำการ เอ้า เฮ้ย มาผิดที่ ทำการกลับไปที่เกาะไฮดราก่อนนะครับ ไฮดราทาว โอ้โคแลก โอเค ลองเดินมาดูตรงนี้นะครับ กด interact ไป come back อืม ไม่น่าเกี่ยวนะครับ อันนี้ เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างก่อน ปึ๊บ ทำการ interact ไป Active Final ไม่น่าใช่นี้นะครับ ลอง training ไป You have some time have something to me อ่ะ improve พิสูจน์ limit ในตัวคุณ ฉันมีฉันจะขายให้คุณ หนึ่งพัน fragment โอเค transform upgrade นะครับ คุณพร้อมสำหรับ trial ต่อไปแล้ว โอเค ผมพร้อมแล้วนะครับ แปลงร่างไปประมาณสี่รอบไปนะ ทีนี้ก็สามารถไปทำ trial ถัดไปได้แล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ในการทำเผ่า มังกร V สี่ ครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย